สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงการทูตเชิงลบของไทยต่อเวียดนาม ก่อนปี 2518 ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ในช่วงสงครามเย็นซับซ้อนยิ่งกว่านิยายรักสามเศร้า และเรื่องที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็ไม่ต่างกันครับ ก่อนปีพุทธศักราช 2518 จุดยืนทางการทูตของไทยต่อเวียดนาม โดยเฉพาะเวียดนามเหนือ ได้รับอิทธิพลจากบริบทสงครามเย็น ความเป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกา และความวิตกกังวลเกี่ยวกับการย้ายตัวของลัทธิคอมมิวนิสต์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ลองนึกภาพ โลกกำลังแบ่งฝ่ายสหรัฐอเมริกาอยู่ฝั่งหนึ่ง และสหภาพโซเวียตอยู่ฝั่งตรงข้าม และไทยก็พบว่าตัวเองติดอยู่ตรงกลางของเกมกระดานหมากรุกทางการเมืองระหว่างประเทศที่ซับซ้อนนี้ ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนกับคุณไปงานปาร์ตี้ แล้วดันไปอยู่ท่ามกลางกลุ่มคนที่กำลังทะเลาะกันเรื่องการเมืองอย่างเผ็ดร้อน คุณพยายามจะวางตัวเป็นกลาง แต่สุดท้ายก็ต้องเลือกข้างอยู่ดี และสำหรับไทยในยุคนั้น การเลือกข้างสหรัฐอเมริกา ก็ดูเหมือนจะเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนั้น แต่แน่นอนว่าการกระทำดังกล่าวย่อมส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เอาละครับ กลับมาที่เรื่องของเราต่อในช่วงสงครามเวียดนามประเทศไทย อนุญาตให้สหรัฐอเมริกาใช้ดินแดนของตนเป็นฐานปฏิบัติการทางทหาร เพื่อใช้โจมตีเวียดนามเหนือและลาวได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก เพราะมันทำให้ไทยเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งที่รุนแรง แถมยังสร้างความไม่พอใจให้กับเวียดนามเหนือ และพันธมิตรตอนอย่างมาก ลองคิดดูสิครับ ถ้าอยู่บ้านของเพื่อนบ้านคุณกลายเป็นฐานทัพของกองทัพต่างชาติ ที่กำลังทำสงครามกับประเทศเพื่อนบ้านอีกแห่ง คุณจะรู้สึกอย่างไร แน่นอนว่าประเทศไทยในตอนนั้น ก็มีความกังวลเกี่ยวกับการขยายตัวของลัทธิคอมมิวนิสต์เช่นกัน การตัดสินใจให้สหรัฐใช้ฐานทัพในไทย จึงเป็นเหมือนการเลือกข้างในสงครามเย็น และเป็นการเสี่ยงความสัมพันธ์กับเวียดนามเหนือ เพื่อหวังที่จะป้องกันตัวเองจากภัยคุกคามคอมมิวนิสต์ แต่คำถามคือ มันคุ้มค่าหรือไม่ ผลกระทบจากการตัดสินใจครั้งนั้น ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันในหมู่นักวิชาการและประชาชนทั่วไป จนถึงทุกวันนี้ บางคนมองว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นในการต่อสู้กับลัทธิคอมมิวนิสต์ ในขณะที่บางคนว่ามันเป็นความผิดพลาด ที่ทำให้ไทยต้องเข้าไปพัวพันกับสงครามของชาติอื่น และบั่นทอนความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านอย่างไม่น่าให้อภัย ประเทศไทยรับรองเวียดนามใต้ที่สหรัฐสนับสนุน มองข้ามเวียดนามเหนือ ไทย เลือกเป็นเพื่อนกับเวียดนามใต้ ไม่สนใจเวียดนามเหนือ การรับรองเวียดนามใต้ของไทยเป็นการเดิมพันที่ผิดพลาด 3 ซีโทพันธสัญญาที่นำมาซึ่งความหวาดระแวงซีโทก่อตั้งเพื่อต่อต้านลัทธิคอมมิวนิสต์ไทย เป็นสมาชิกผู้ก่อตั้งร่วมกับสหรัฐฝรั่งเศสสหราชอาณาจักรออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ปากีสถาน ฟิลิปปินส์ การเข้าร่วมซีโทของไทยเป็นเหมือนการเข้าร่วมกลุ่มเพื่อนบ้านที่รวมตัวกันเพื่อต่อต้านภัยคุกคามจากข้างนอกซีโทกลายเป็นสัญลักษณ์ของการแทรกแซงของชาติมหาอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Chapter 4 ล่าแม่มดคอมมิวนิสต์ในไทย ประเทศไทย เผชิญกับการปราบปรามขบวนการคอมมิวนิสต์อย่างหนักหน่วง ความหวาดกลัวและความหวาดระแวงแพร่กระจายไปทั่ว การปราบปรามคอมมิวนิสต์สร้างความแตกแยกในสังคมไทย Chapter 5 โฆษณาชวนเชื่อ สงครามข้อมูลข่าวสาร นอกจากการใช้กำลังทหารและการเมืองแล้ว สงครามเย็นยังเป็นสงครามข้อมูลข่าวสารอีกด้วย และประเทศไทยก็มีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่โฆษณาชวนเชื่อ เพื่อต่อต้านลัทธิคอมมิวนิสต์ โดยได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา ลองนึกภาพว่าคุณเปิดวิทยุหรือดูโทรทัศน์ แล้วพบว่าสื่อต่างๆเต็มไปด้วยข่าวสาร บทความและรายการที่โจมตีลัทธิคอมมิวนิสต์อย่างหนักหน่วง นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในช่วงเวลานั้น การโฆษณาชวนเชื่อเหล่านี้ มีเป้าหมายเพื่อสร้างความหวาดกลัวต่อลัทธิคอมมิวนิสต์ในหมู่ประชาชน และสร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำของรัฐบาลไทยและสหรัฐอเมริกา แน่นอนว่าการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่บิดเบือนย่อมส่งผลกระทบต่อความคิดเห็นของประชาชน และยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเวียดนามเหนือแย่ลงไปอีก Break time ดิงดิงสงครามข้อมูลข่าวสารนี้มีผลกระทบอย่างมากต่อภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Outro บทสรุป มองย้อนกลับไปในอดีต ความสัมพันธ์ไทยเวียดนามตึงเครียด จนสงครามเวียดนามสิ้นสุด สงครามเย็นส่งผลกระทบต่อเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การทูตและการเจรจาเป็นหนทางแก้ไขปัญหา